สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 22 เมษายน 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเจ้าสัวของแอดพลอย สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 4780 ทุกท่าน 4780 ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวผมได้มาอีกรูปแบบหนึ่งทุกท่านก็นำมาฝากส่งต่อผู้ชมนะครับเผื่อชอบ สูตรคำนวณสูตรนี้ได้ 169 นะครับ 169 วันที่ก็จะอยู่ในส่วนด้านบนครับ 2/5/2024 ต่อมาครับเป็นแนวทางวิ่งบนล่างเลขวิ่ง 3 ตัวของแอดเหนือเมฆนีออน งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 9 นะครับที่เข้า 9 ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเนาะทุกท่านหวยออก 59879 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์นั้นได้ 703 นะครับงวดใหม่ ใครชอบสถิติก็แคปหน้าจอใบนี้ไปพร้อมกับงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 703 ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างรูปแบบนี้ของแอดชนะพล งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายตัวเลขของอาจารย์ที่มา ก็จะมีเลข 8 กับเลข 7 นะครับ 8 ก็ไปบน 7 ก็ลงไปล่าง งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่าน 2 พฤษภาคม 2567 ตัวเลขฝั่งทางซ้ายได้ 1 กับ 8 นะครับ ตรงกลางได้ 1 กับ 7 ฝั่งทางขวาได้ 2 กับ 9 ทุกท่าน สรุปแล้วตัวเลขของอาจารย์ก็จะมี 18729 แนวทางสูตรคำนวณของแอดชนะพล ต่อมาครับจะเป็นแนวทางรสนของแอดเชษนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 1379 ทุกท่าน ได้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับ ก็จะมีเลข 1 เลข 3 เลข 7 แล้วก็เลข 9 ไปลุ้นไปเก็งกันดูนะครับ วันที่ก็จะอยู่ด้านบน ต่อมาครับเด่นสนบนล่างเลขเด่น3ตัวของแอดหลวงปู่ชัย งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าสูตรนี้ของอาจารย์หลุดทุกท่าน ไม่มี8 9 7นะครับ มีเลข5หลุดไปหลักร้อยเนาะ2งวดหลังสุดมีเข้าแล้วก็มีหลุดนะครับ งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวา สูตรคำนวณของอาจารย์ได้832นะครับงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ทุกท่านเด่น สนบนล่าง งวดใหม่ได้832ถัดมาครับจะเป็นแนวทางคู่โต๊ดวัดดวงท่านอาจารย์ให้มา2คู่ด้วยกันก็จะมี60กับ20 60กับ20วางไว้ที่ตำแหน่งคู่หน้า ด้านล่างเป็นข้อมูลชุด3ตัวให้มาเป็นแนวทาง5ชุดนะครับมี604 630 204แล้วก็230อีกชุดหนึ่ง602อยู่ด้านล่างสุดทุกท่าน ตามนี้ครับ แนวทางของแอดหลวงปู่ชัย มาต่อกันที่แนวทางมาครบ2ตัวบนแอดโซยุ สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างสุด ได้093481 093481ทุกท่าน ตามนี้ครับชอบก็แคปหน้าจอจับเข้าคู่กันดู ต่อมาจะเป็นแนวทาง10หน่วย เลขเด่น3ตัวของแอดนาวน้ำค้างเป็นข้อมูลบนนะครับสูตรคำนวณได้128ทุกท่าน128วันที่อยู่ด้านล่างครับ มาด้วยกันก็จะเป็นแนวทาง2ตัวบนนะครับ2ตัวบนของอาจารย์ให้มา6ชุดมี16 26 24 18 28 86มีชุดเบิ้ลด้วยนะครับอยู่ด้านล่าง ตามนี้ทุกท่าน อีกข้อมูลหนึ่งของอาจารย์ก็จะเป็นข้อมูลล่างนะครับสูตรคำนวณเลขเด่นได้2ชุดเด่นก็ได้42ชุดรองได้76นะครับ เด่นได้2ชุดเด่นได้42ชุดรองได้76ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นล่างตัวเดียวของแอดปลายฝัน สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลข8ทุกท่าน มาลุ้นกัน8จะมาไหม ถัดมาครับจะเป็นแนวทางฟาดล่างของแอดนานะครับ สูตรคำนวณได้เลข 9 ทุกท่าน ฟาดล่างได้เลข 9 เลขชุดอยู่ด้านบนนั้นได้ 95 นะครับ 95 วันที่อยู่ด้านล่างเลยครับ 2567 ต่อมาครับแนวทาง 2 ตัวล่างชุดเต็มของแอดกลม 2 ทับ อาจารย์เขียนเดือนผิดนะครับคุณผู้ชม อาจารย์เขียนเดือนผิดเป็น 2/4 ถัดมาครับ ใบนี้เป็นแนวทางเด่น 2 ตัวล่างของแอดรัฐคนราศีเมษนะครับ แนวทางของอาจารย์มัดรวมกันแล้วได้ตามที่เห็นเลยทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทาง 2 ตัวบนแบบปักหลักของแอดชายกูล สูตรคำนวณของอาจารย์ให้มาทั้งหมด 9 ชุดนะครับ ก็จะมี 2 2 2 7 2 8 3 2 3 7 3 8 8 2 8 7 แล้วก็ 88 นะครับ ในส่วนชุดเน้นก็จะมี 2 7 3 7 แล้วก็ 87 ครับ แนวทาง 2 ตัวบนแบบปักหลัก ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของเฮียนันรูปแบบลายมือเขียนนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์ชุด 3 ตัวถ้าตัดเล่นตรงนี้มี 79 นะครับคุณผู้ชม ประมาณนี้นะครับทางเดินเลขงวดก่อน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ 2 พฤษภาคม 2567 ชุด 3 ตัวชุดเดียวได้ 709 ทุกท่าน 709 ตรงนี้ถ้าตัดเล่น ก็จะได้ 70 79 แล้วก็ 09 ในส่วน 2 ตัว ได้ 96 ตัวเดียวนะครับชุดเดียว ตามนี้ครับแนวทางของเฮียนัน ต่อมาครับมาดูแนวทางซองสักนิดหนึ่งใบนี้เป็นแนวทางวิ่งล่าง2ตัวแม่นๆนะครับ สูตรงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดนะครับได้2กับ7 2กับ7ต่อมาครับแนวทางหน่วยบนแบบ2ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้4กับ5นะครับ4กับ5ใครชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบก็ผ่าน ใบนี้มหาลาภนะครับเป็นข้อมูลล่าง เลขเด่นได้4กับ9เด่นสุดเห็นจะเป็นเลข4เลขชุดก็มี41 46 47แล้วก็92ต่อมาครับใบนี้สูตรเงินไหลมาบนนะครับเป็นข้อมูลบน เลขเด่น2ตัวงวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้4กับ9นะครับ4กับ9 ถัดมาครับใบนี้เงินไหลมา เป็นแนวทางบนนะครับ เลขเด่นตัวเดียวได้เลข9 3ตัวได้592กับ692ทุกท่าน592กับ692งวดวันที่2พฤษภาคม2567ใบนี้10บนนำโชคนะครับ เลขเด่น2ตัว0งวดใหม่อยู่ด้านล่างได้9กับ0ครับ แนวทาง10บน งวดใหม่ได้9กับ0ถัดมาครับจะเป็นแนวทางบน2ตัวแม่นๆนะครับ เลขเด่น งวดใหม่ ได้4กับ5ทุกท่าน4กับ5ต่อมาครับวันนี้แชมป์เศรษฐีล่างนะครับ เลขเด่น2ตัว งวดใหม่ได้1กับ6นะครับ1กับ6ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ